เอาล่ะ พูดถึงเรื่องของผู้สูงอายุอะไรที่มันแบบ oldie oldie ไปแล้วไปต่อกันที่เรื่องของดิโอลด์สยามพลาซ่ากันสักหน่อยนะคะ กับตอนนี้ค่ะที่เขาบอกว่าจะไม่โออีกต่อไปแล้ว เพราะพร้อมที่จะปรับโฉมครั้งแรกในรอบ 30 ปีเลยนะคะ ด้วยงบประมาณมากถึง 400 ล้านบาทค่ะ ก็ตั้งใจที่จะพัฒนานะคะให้มาเป็นศูนย์กลางของทั้งภาคธุรกิจเลย เป็นที่เดินเล่นค่ะไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งนะรวมถึงเป็นที่พักอาศัยใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์อีกด้วยนะคะ ดูความเคลื่อนไหวของดิโอลด์สยามพลาซ่ากันจากคุณอภิชัยสิริดำรงพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจอาคารพาณิชย์ บริษัทสยามสินธรจำกัดค่ะ บอกว่ามีแผนที่จะพัฒนาดิโอลด์สยามพลาซ่าให้เป็นศูนย์กลางธุรกิจไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งบ้านพักอาศัยนะคะหลังจากที่เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 30 ปี นับตั้งแต่ปี 2536 ค่ะ
คือที่ผ่านมาเป็นศูนย์รวมเรานึกภาพนะเพนจะบอกว่าตอนที่เพนไปเดินคือเพนไปเดินกับแม่
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าคุณแม่ชอบไปดูแบบว่า คือแต่สำหรับเราถ้าไปดีโอนะ ไปทานขนมหวาน
อ๋อ
แอมมี่เคยทานไหม
แอมไม่เคยแต่ที่บ้านจะไปดูผ้าไหม
ผ้าไหมก็คือผ้าต้องไปเนี่ยคือมันเป็นพื้นที่ทำเลที่สวย
ค่ะ ค่ะ
ทีเดียวเชียวนะดังนั้นครั้งนี้เป็นการปรับโฉมใหญ่ในรอบ 30 ปีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นศูนย์รวมร้านทองส่งแหล่งผลิตเครื่องประดับเพชรปืนผ้าไทยแหล่งรวมผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทยนะเพราะว่าถ้าจะไปหาผ้าลูกไม้สวยๆต้องไปหาแถวนั้นจริงๆนะรวมไปถึงนี่เลยค่ะศูนย์รวมอาหารขนมไทยที่ขึ้นชื่อ
อ๋อค่ะ
คือเรื่องของกินดิฉันนี่ไม่ยั่นจริงๆฉันชอบนะโดยเฉพาะคุณผู้ชมมีช่วงหนึ่งข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยแต่นี่ไม่ได้ไปนานแล้วไม่มั่นใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะที่สำคัญนะมีบ้านพักอาศัยที่อยู่ใจกลางเมืองติดรถไฟฟ้า MRT 3 ยอดแล้วก็เป็นโครงการ Mixed Use บอกว่าเป็นแห่งแรกบนเกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็เป็นพลาซ่าที่ใหญ่ที่สุดพื้นที่ของเขาเนี่ยกว่า 13 ไร่จากเดิมเป็นตลาดมิ่งเมืองนะคะเขาบอกว่าเป็นร้านค้ามากกว่า50%เป็นธุรกิจที่ขายกับธุรกิจหรือว่า B2B ก็จะมีกลุ่มธุรกิจที่มีกำลังซื้อเพื่อที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองงั้นมาดูความโดดเด่นของทำเลที่ตั้งกันหน่อยสิ่งสำคัญคือถนนสายการค้าทั้ง4ด้านคือมีอะไรบ้างรอบๆเขาคุณผู้ชมคุณแอมมี่พหุรัตน์ตรีเพชรเจริญกรุง บุรพา
ค่ะ
นะคะการพัฒนาดิโอลด์สยามในรอบ 30 ปีนี้เขาบอกว่าเขาปรับใหญ่หมดเลยนะเพราะมีทั้งพื้นที่ภายในภายนอกทั้งในส่วนพลาซ่าบ้านพักอาศัยก็จะมีทีมงานที่พัฒนาโครงการเวลาสินธรวิลเลจหลังสวนที่จะเข้ามาพัฒนาโดยใช้งบลงทุนกว่า 400 ล้านบาทค่ะที่สำคัญการปรับโฉมครั้งนี้เขายังคงเอกลักษณ์ของอาคารในสไตล์โคโลเนียลในสมัยรัชกาลที่ 5 มันคลาสสิกจริงๆนะแอมมี่นะซึ่งบนพื้นที่ให้บริการกว่า
ค่ะ
98,500 ตารางเมตรส่วนพลาซ่าพื้นที่กว่า 17,000 ตารางเมตรมีที่จอดรถ 1,100 คันนะก็เตรียมออกแบบตกแต่งให้ร่วมสมัยมากขึ้นปรับพื้นที่ร้านค้าตอบโจทย์ความต้องการทั้งลูกค้ากลุ่มธุรกิจหรือว่า B2B แล้วก็ลูกค้ากลุ่มค้าปลีกหรือว่า B2C ด้วยสำหรับโซนต่างๆพื้นที่พลาซ่าชั้น 1เขาบอกว่า ยังคงเป็นแหล่งรวมร้านเพชรร้านทองส่งนะเครื่องประดับและลูกไม้ขนมไทยโบราณ
ค่ะ
ยังอยู่ที่เดิมงั้นแปลว่าเขายังอยู่ที่เดิมแบบนี้นะพลาซ่าชั้น
เออ
2 เป็นศูนย์รวมผ้าไหมเครื่องประดับนะชั้น 3 ก็จะเป็นร้านอาหารพวก market นะชั้น 4 เป็นพื้นที่พักอาศัยนะแล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นห้องประชุมฟิตเนสอะไรต่างๆเพื่อที่จะจับกลุ่มคนทำงานนักเรียนนักศึกษาด้วยทั้งนี้ระหว่างการปรับโฉมดิโอลด์สยามพลาซ่าจะไม่ปิดศูนย์การค้านะ
ค่ะ
ยังเปิดให้บริการตามปกติทุกวันค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรารอเตรียมดูนะ
ภาพ
coming soon ของเขาโฉมใหม่เขาจะเป็นอย่างไรจะไฉไลมากขึ้นหรือเปล่าแล้วมันจะทำให้ดึงดูดคนกลับไปให้มันดูมีความคึกคักมากขึ้นหรือเปล่าเพราะต้องยอมรับว่าครั้งล่าสุดที่ไปแม้จะนานแต่เราเห็น
ค่ะ อืม
คนมันน้อยมากจริง
อ๋อ
แล้วร้านรวงเนี่ยมันไม่เยอะไง มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนเป็นโดมิโนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
หนึ่งเพราะถ้าคนไปไม่เยอะร้านมาเปิดแล้วเขาไม่รู้ขายใครเขาก็ไป
อาค่ะ
พอถ้าขายของร้านไม่มีคนก็ไม่ไป
เออนั่นสิ
มันเลยวนเป็นอย่างนี้ดังนั้นถ้าปรับโฉมครั้งนี้แล้วมนต์เสน่ห์ต่างๆดูซิว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะดึงความเป็นมนต์ขลังของดิโอลด์สยามเนี่ยกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม ค่ะ ดูภาพแปลแล้วน่าเดินเล่นขึ้นเยอะเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ